ขอบคุณแฟนแฟนทั่วทิศทั่วแดนที่เป็นแรงใจ ผมหมิงร้อยเสียงจำได้ อยู่ในหัวใจผมบ่ลืมเลือน เส้นทางเริ่มต้นถนนดนตรีที่คอยย้ำเตือน เริ่มจากเป็นคนเสียงเหมือนหมิงร้อยเสียงหมิงก๊อปปี้โชว์ สวัสดีครับผมหมิงร้อยเสียงนะครับผมก็ก่อนอื่นนะครับผมก็ขอขอบคุณ มิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับที่เมตตา นะครับติดตามผลงานของหมิงร้อยเสียงตั้งแต่ในยุคแรกๆนั่นก็คือยุคหมิงร้อยเสียงก๊อปปี้โชว์ ซึ่งในขณะนั้นก็ได้มีการออกรายการต่างๆทางทีวีนะฮะแล้วก็มี ยอดเข้าชมมากมายนะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็จนมาถึงในช่วงที่หมิงร้อยเสียงมีผลงานเพลงเป็นของตัวเอง นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพลงฮับแอดวาได้ฮับใจได้บอร์ดที่มียอดเข้าชมสูงสุดถึงสองล้านวิวนะครับก็ขอบคุณ สำหรับการติดตามอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ล่าสุดซิงเกิลใหม่ นะครับที่พูดไม่ได้เลยนะฮะก็คือบทเพลงนี้ ก็คือผลงานเพลงขอบคุณแทนใจนะครับซึ่งเป็นเพลงที่ผมแต่งขึ้นมานะครับเพื่อเป็นการขอบคุณแฟนเพลงในการที่เพลงฮับแอดวาได้ฮับใจได้บอกมียอดเข้าชมถึงสองล้านวิว นะครับก็ต้องขอบคุณ ทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกการให้กำลังใจที่มอบให้หมิงคนนี้ เสมอมาแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนี่ผมขอบคุณอาจารย์กลาง บ้านเพลงโคราชด้วยนะครับที่เป็นผู้ให้คำปรึกษาในงานต่างๆแล้วก็ ช่วยในเรื่องของการทำดนตรีทำมิวสิกวิดีโอต่างๆให้หมิงร้อยเสียงนะครับได้บรรลุเป้าหมายบรรลุความสำเร็จในผลงานต่างๆที่เคยได้ ทำเอาไว้นะครับผมก็ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่ช่อง YouTube ของหมิงร้อยเสียง Official ด้วยนะครับแล้วก็ จะมีผลงานใหม่ๆให้ได้ ฟังกันให้ได้ชมกันต่อไปอีก เรื่อยๆนะครับผมก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ ยังจำได้ไหมฮับแอดบ่ได้ ฮับใจได้ บ่ ร้องเพลงอ่อนอ่อนวอนขอ สร้างความสัมพันธ์บนโลกออนไลน์ ขอบคุณที่ติดตามทุกชั่วโมงยามเติมเต็มแรงใจ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นั้นมีความหมายหนึ่งกำลังใจ นั้นมีคุณค่า